สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกนะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปสิเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่มาทำงานไต้หวันผ่านบริษัทจัดหางาน ค่าใช้จ่ายเท่าใดนะครับ รายละเอียดเป็นจั่งใด เดินเรื่องเริ่มแรกเฮ็ดจั่งใด ก็สิมาบอกว่าขั้นแรกเลยนะครับ หนึ่ง เราต้องหาบริษัทจัดหางานที่เชื่อถือได้ เพราะบางบริษัทก็ก็สิมีพวกมิจฉาชีพแอบแฝงอยู่นะครับ บ่ว่าเขาสิเฮ็ดนามบัตรขึ้นมาหลอกให้เราโอนเงินอิหยังแบบนี้ก็มี แต่เราต้องหาบริษัทที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็พอเราติดต่อบริษัทจัดหางานได้แล้ว บัดนี้เขาเจ้าก็สินัดหมายเราให้มาสมัครกับเขา พอมาสมัครกับเขานี่ก็สิเดินทาง บริษัทจัดหางานสิอยู่กรุงเทพเนาะ เขาเจ้าก็สินัดเรามาที่กระทรวงแรงงานเลย มื้อสมัครนะครับ ก็เอกสารที่เตรียมมานี่ก็ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ก็สิมีสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็เป็นใบสดเก้านะครับ ที่เราเคย เอ่อ ใบทหารกองเกินนะครับ ประมาณนั้น ถ้าเป็นผู้หญิงก็สำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนตัวจริง บัดนี้พอมาถึงกระทรวงแรงงานแล้วนี่ เขาเจ้าสิมีรถมารับอยู่หมอชิตประมาณตีห้า ถ้าเรานั่งรถประจำทางมานะครับ ก็มารวมกันหม้องเสาธงใหญ่ๆ มันสิมีรถคล้ายๆรถสองแถวนะครับ รอรับพวกเราอยู่ ก็บ่มีเราผู้เดียวดอก พอพอมาถึงมื้อนั้นเจ้าสิมีหมู่หลายคนเลยล่ะ แล้วเขาเจ้ารับเราแล้ว เขาเจ้าก็สิเอาเรามาที่กระทรวงแรงงานดินแดงนะครับ แล้วบัดนี้ก็เขาเจ้าสิให้เราไปเฮ็ดเอกสารตรงที่ว่าถ่ายรูปหนึ่งโหล อันนี้เราก็ค่าใช้จ่ายตัวนี้เราก็ออกเอง ถ่ายรูปหนึ่งโหลแล้วอิหยังแล้ว เขาเจ้าก็สิให้เราเซ็นเซ็นเซ็นเอกสารทุกอย่าง แล้วก็ค่าถ่ายรูปกับถ่ายเอกสารนี่สิอยู่ประมาณสี่ร้อย พอถ่ายรูปถ่ายเอกสารตัวนี้แล้ว เขาเจ้าก็สิพาเราไปตรวจโรค บ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลราชวิถีหรือโรงพยาบาลรามา ประมาณนั้น ค่าตรวจโรคนี่สิอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท พอตรวจโรคแล้วก็เพิ่นก็สิพาเราไปที่ศูนย์ ศูนย์อิหยังวะ แถวแถวหลักสี่ เพื่อสิไปเฮ็ดพาสปอร์ต เฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็ค่าใช้จ่ายตัวนี้เราก็ออกเองอีกหนึ่งพันห้าสิบบาท ก็คือเสร็จสิ้นในการสมัครครั้งแรก ค่าใช้จ่ายครั้งแรกนี่ก็มีแค่ หนึ่ง ถ่ายรูปประมาณ สี่ร้อย สอง ตรวจโรค หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ สาม เฮ็ดพาสปอร์ต หนึ่งพันห้าสิบ บาท ตัวนี้ก็คือเสร็จสิ้นในการสมัคร แต่บาดนี้พอสมัครแล้ว เราก็เมือบ้านได้กลับบ้าน แล้วก็อีกประมาณ สิบห้า มื้อถึง ยี่สิบ มื้อ ทางบริษัทจัดหางานนี่ก็สิโทรหาเราติดต่อกันตลอด เขาก็สิมีงานให้เราเลือก ว่าเราต้องไปงานแบบนี้บ่ แบบนี้บ่ แบบนี้บ่ ก็สิมีแบบหลายๆโรงงานมาให้เราเลือก แต่สำคัญที่เราสิเลือกงานนี่ก็คือว่าหนึ่ง เลือกงานที่เราถนัดแหน่จักหน่อย มีความสามารถในด้านนี้ อันที่สองก็คือว่าเลือกงานที่มี โอ ที เพราะค่าแรงไต้หวันตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่ากันหมดทุกคน บ่มีผู้ใดได้น้อยกว่านั้นหรือได้หลายกว่านั้น สิ่งที่ได้หลายกว่านั้นหรือสิได้เพิ่มกว่านั้นก็คือต้องมี โอ ที เฮ็ด โอ ที เอานะครับ แล้วบัดนี้ ผ่านไปได้ประมาณ ยี่สิบ มื้อ ถ้าเราเลือกงานตัวนี้แล้วปึ๊บ เราก็บอกว่าโอเค ผมเอางานตัวนี้ครับ ทางบริษัทจัดหางานก็สิส่งเอกสารของเรานี่มาให้นายจ้างเบิ่ง ก็สิใช้ระยะเวลาอีกประมาณเจ็ดมื้อ พอนายจ้างเขาเบิ่งเอกสารเราแล้ว เออ คนนี้โอเคเว้ย จั่งซั้นจั่งซี้ โอเค เขาก็สิติดต่อมาที่บริษัทจัดหางาน เอาคนนี้มา อ่ะ บัดนี้ อีกเจ็ดมื้อ ทางบริษัทจัดหางานก็สิบอกให้เราขึ้นมากรุงเทพ เพื่อที่จะมายื่นวีซ่า ขอวีซ่า เราก็ครบกำหนดเราก็ขึ้นมากรุงเทพ แล้วก็ช่วงที่ขึ้นมากรุงเทพนั่นบัดนี้ บริษัทจัดหางานนี่เขาก็สิเอาเงินกับเราแล้ว คือว่าขั้นตอนของเขาการที่เขาสิส่งเอกสารเราไปที่ เอ่อ กรมตำรวจ เพื่อที่เช็กประวัติของเราอิหยังประมาณนี้ครับ เช็กประวัติ แล้วก็ไปขอยื่นวีซ่า แล้วก็ ไปดำเนินงานต่างๆนี่ เขาสิเอากับเราก่อนประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท แล้วแต่ว่าเจ้ามีน้อยมีหลาย เจ้ามี ห้าพัน เจ้าก็จ่ายเขา ห้าพัน เพื่อที่ให้เขาไปดำเนินการ แต่ตัวนี้คือค่าดำเนินการของเขา เขาสิคิดเจ้า สองหมื่น แล้วบัดนี้พอมื้อเจ้ามาขอยื่นวีซ่า ขอยื่นวีซ่า เจ้าก็ต้องเอาเงินให้เขาไป สองหมื่น แล้วก็ ไป ขอวีซ่าอยู่ สถานทูต เพื่อจะไปเซ็นเอกสารต่างๆ แล้วก็อีกประมาณ สิบ มื้อ อีกประมาณ สิบ มื้อ พอวีซ่าเจ้าผ่านแล้วอิหยังแล้ว เขารู้เรื่องแล้ว ประมาณนั้น จริงๆแล้วการดำเนินงานใช้วีซ่า เขาสิออกวีซ่าให้เจ้านี่ใช้ประมาณ เจ็ด มื้อ แต่ว่าผมก็เผื่อไว้ว่า สิบ มื้อ พอถึง สิบ มื้อนี่เจ้าก็สิได้ขึ้นมาอีก มาบริษัทจัดหางาน แล้วก็ มาจ่ายเงินเขาให้ครบ ว่าเจ้าตกลงกันที่สิมาจักบาทนะครับ บางคนตกลงกันที่ เจ็ดหมื่น อ่า เจ็ดหมื่น เจ้าจ่ายมาแล้ว สองหมื่น เจ้าก็ขาดอีก ห้าหมื่น ที่เจ้าต้องจ่าย บางคนอาจสิตกลงกันหลายกว่านั้น แล้วแต่งาน แล้วแต่ แล้วแต่งานนำ แล้วแต่อิหยังหลายๆอย่าง มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ แล้วบัดนี้ถ้าเกิดว่าเงินเจ้าบ่พอ ทางบริษัทจัดหางานนี่ก็สิมีให้กู้ยืม ให้กู้ยืมนะครับ ไปเฮ็ดสัญญากับเพิ่นให้เพิ่นหักเงินเดือนเอาเดือนละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน อิหยังก็ประมาณนั้น ให้เพิ่นหักเอาก็ได้ แล้วบัดนี้พอเจ้ามาอยู่จุดนี้แล้ว เขาเจ้าก็สิบ่ให้เจ้าเมือแล้วบัดนี้ เพราะว่าตรงนี้คือเหลือเวลาอีกบ่เกินสามมื้อเจ้าก็สิได้บินมาแล้ว บัดนี้เขาเจ้าก็สิเอา ตอนนี้มันมีโรคโควิดเนาะ เขาก็สิเอาเจ้าเนี่ยไปตรวจโรคโควิด ค่าใช้จ่ายตัวนี้เราก็ออกเองเองอีก บ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลรามา ถ้าเป็นโรงพยาบาลรามานี่เป็นโรงพยาบาลราชวิถีนี่เป็นของรัฐบาลเนาะ ก็สิถูกแหน่จักหน่อยก็สิอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าไปโรงพยาบาลของเอกชนก็สิ สองพันหนึ่งร้อย บาดนี้เป็นหยังเราคือบ่เลือกไปโรงพยาบาลของรัฐบาลมันสิถูกกว่า ก็ในกรณีที่เราได้บินวันจันทร์เนาะ ไฟล์บินเขาออกให้วันจันทร์ แต่บาดนี้ใบตรวจโรคนี่มันต้องมีอายุมากสุด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วบาดนี้เสาร์อาทิตย์นี่ตรวจโรคเขาหยุด โรงพยาบาลเอกชน ไอ้โรงพยาบาลรัฐบาลเขาหยุด เราก็ต้องไปโรงพยาบาลเอกชน แล้วบาดนี้ค่าใช้จ่ายมันก็เลยต้องแพงขึ้นไปอีกหน่อยนึง แล้วบาดนี้พอเราเฮ็ดตรงนี้แล้วปึ๊บ เขาก็สิพาเราไปมื้อ มื้อต่อมาเขาสิพาเราไปอบรมที่กระทรวงแรงงาน ก็เริ่มอบรมกันหกโมงเช้านะครับ จนฮอดบ่ายโมง เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ มื้อที่เขาให้มามื้อนั้นก็คือว่าเตรียมของมาให้ครบเลย เพราะเราสิบ่ได้เมือบ้านอีกแล้ว แล้วเราไปอบรมแล้วอิหยังแล้ว บัดนี้ทางกระทรวงแรงงานอิหยังเขาเจ้าสิบอกรายละเอียดทั้งหมดให้ ให้พวกเจ้าตั้งใจฟัง ว่าการสิมาอยู่ไต้หวันมาเฮ็ดงานอิหยังแบบใดแบบใด เพิ่นสิมีวิทยากรเล่าให้ฟังทั้งหมด นั่นล่ะครับ แล้วก็เอกสารทั้งเบิดตัวเนี้ยเราก็ต้องกรอกตามนั้น เอกสารนี่มีแบบซองน้ำตาลนี่อยู่ สามสี่ ปึ้งนะครับ ทั้งสัญญาอิหยังพวกเนี้ย แล้วก็สัญญาอิหยังที่เจ้าเซ็นกับเขาขึ้นไปแล้วอะ เขาสิบ่เอาเอกสารให้เรานะครับ เขาสิให้เรามาถือไว้มื้อที่เราไปอบรมมื้อนั้น แล้วเราก็ต้องเอาโทรศัพท์นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ แล้วก็ส่งไปที่ร้านเอกสารถ่ายเอกสารเอาเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาให้เอาเอกสารเรามา แล้วบัดนี้เราเอาไปถ่ายเอกสาร ถ้าใบหนึ่งใบหนังหายไปสักใบหนึ่งนี่คือจบเลยครับ สิไปเดินเรื่องอีกก็บ่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยบ่ให้เราถือไป เราเซ็นแล้วเซ็นแล้วเราก็คืนเขา ประมาณนั้นนะครับ ค่าใช้จ่ายก็สิประมาณนี้ครับ ค่าใช้จ่ายสิประมาณเจ็ดหมื่น เริ่มต้นที่ประมาณเจ็ดหมื่นไปจนถึงประมาณแสนสองแสนสามพู้นล่ะ แต่ถ้าเงินบ่พอจั่งใดก็คุยกับบริษัทเขาเจ้าได้ เขาเจ้ามีแบบให้ผ่อนจ่ายอิหยังแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราต้องออกเองนี่ก็สิมี หนึ่ง ถ่ายรูป สอง หนึ่ง ถ่ายรูป สอง ตรวจโรค สาม ตรวจโควิด สี่ เฮ็ดพาสปอร์ต นี่แหละครับก็สิประมาณนี้ก็ได้บินแล้ว ก็ระยะเวลาตั้งแต่เข้าไปสมัครงานนี่ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งก็ได้มาถึงจุดนี้แล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไต้หวันนะครับ มื้อนี้ก็กักตัวอยู่ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดองศาครับ มื้อนี้สบายๆ แต่ว่ามื้อวานนี้ก็มีทั้งฝนตกนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวของเขาเจ้า ก็พยายามใส่เสื้อผ้าที่มันอบอุ่นนะครับ คันซั้นมันสิบ่สำบาย ยิ่งมีโรคโควิดนี่ถ้าเขารู้ว่าเราบ่สำบายนี่ เขาสิเอาเราไปตรวจไปนั่นไปนี่มันแฮ่งสิเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพช่วงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสิมาแบบเป็นคู่ คู่ผัวเมีย จริงๆแล้วถึงเจ้าสิมากันเป็นคู่เฮ็ดงานนำกัน แต่ถึงเวลานอนเจ้าก็ต้องได้แยกหอนะครับ เพราะว่ากฎของโรงงานนี่เขาสิบ่ให้ผู้หญิงกับผู้ชายไปนอนรวมกัน แต่ก็มีประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยหนึ่งสิมีห้าคู่ที่ได้อยู่นำกัน อาจสิเป็นโรงงานน้อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆเขาเจ้าสิบ่ให้อยู่นำกันครับ แต่ถ้าวันยงวันหยุดจั่งซี้ นัดเจอกันครับ ไปเที่ยวกันครับ ทางใดก็ได้ครับ นี่ก็สิเป็นแนวทางเนาะให้พวกเจ้าว่าเออมาเตรียมตัวจั่งใดหยังจั่งใด ก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นผู้ชายนี่เต็มที่น่าสิสองเดือนครับ ตั้งแต่สมัครงานจนมาถึงมื้อนี้ มาฮอดไต้หวันอาจสิใช้เวลาแค่นี้ครับ แล้วก็เบิ่งให้ดีเด้อครับ หาบริษัทจัดหางานที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เพราะคันซั้นแล้วนี่มันสิมีพวกแบบแอบอ้างเอาไปหลอกลวงอิหยังแบบนี้ก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับ ผมสิไปตอบแน่นอน มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังหลาย ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ คลิปหน้าผู้ใดอยากรู้เรื่องอิหยังก็คอมเมนต์มา ผมก็สิอธิบายให้ฟังใหม่ ขอบคุณครับ